ค่ะวันนี้ก็จะมาอัพตารางของตารางอัดคลิปลง YouTube ของช่อง โอ เอ็น จี Channel นะคะ ไปดูกันเลย นี่เนาะก็จะเป็นแบบนี้ วันจันทร์นะคะนี่ วันจันทร์ก็จะทำอะไรก็ได้ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะเป็นแกล้งคน ตอนเย็นจะเล่นเกม ตอนอังคารก็วันตอนเช้าไม่มีเนาะ ตอนบ่ายก็จะเล่นเกม แล้วก็ตอนเย็นก็จะระบาย วันพุธเล่นอะไรก็ได้ นี่แล้วก็เล่นมุกตอนบ่าย แล้วก็วิทยาศาสตร์น่ารู้ตอนเย็น แล้วก็พฤหัสบดีข้ออ้าง แล้วก็คู่มือมนุษย์ ก็ไม่มีเนาะ วันศุกร์ก็จะไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ วิทยาศาสตร์น่ารู้แล้วก็ไม่มี วันเสาร์นะคะอ่าตอนเช้าไม่มี แล้วก็เล่นเกมแล้วก็ไม่มี คือวันเสาร์จะอัพอันเดียวนี่แหละ วันอาทิตย์นะคะ ก็ตอนเช้าไม่มีเนาะ เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ ตอนบ่ายก็จะอัพวิทยาศาสตร์น่ารู้ที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็ข้ออ้างนะคะ สำหรับตารางช่อง โอ เอ็น จี Channel ก็จบไปด้วยดีนะคะ ไปด้วยดีนะคะอันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย